สวัสดีครับ พบกับ Take Photo อีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่แยกเสาวนีครับ ไม้กั้นกำลังลงอีกแล้ว เราจะเจออะไร ตอนนี้ก็ติดไฟแดงกันอยู่ที่แยกเสาวนี ถนนที่มุ่งหน้าตรงไปตอนนี้ก็คือถนนศรีอยุธยานะครับ ขณะนี้ก็จอดรอไฟแดงอยู่ แล้วก็ไม้กั้นรถไฟก็ลงด้วย ไฟแดงก็เลยไม่ปล่อยเป็นเขียว เราก็หยุดรอไปก่อน โอ้โห ดูไอ้คันนี้ วิ่งขวามาสุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ ปาดหน้าไป รถของเขตกทมด้วย มาแล้วครับ รถไฟมาแล้ว มาแล้วครับ HID 4505 Hitachi นะครับ Hitachi HID 4505 เป็นหัวขบวนลากขบวนโดยสาร อันนี้จากติดไฟแดงแล้วก็ติดไม้กั้นรถไฟอยู่ มีรถสวนมาด้วยครับ รถรบน.044 รถบำรุงทางหนักนะครับ ที่วิ่งสวนกลับมาสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ชมรถติดไฟแดงกัน แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ